ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน
นี่บ้านนี้นี่แบบว่าต้นไม้กำลังจะโตเนาะใครเป็นคนใส่ปุ๋ยใครเป็นคนตัดต้นไม้ให้เนี่ย
ทำเองครับผม
เอาเวลาที่ไหนไปทำ
ก็เวลากลับบ้านมากลางคืนบางทีถ้างานทั้งวันเราไม่ได้ลดผมก็ต้องมาลดกลางคืนอ่ะมาตั้ง
ตัดบ้างมันจะได้โตขึ้น
ใช่
เขามีพืชผักสวนครัวอยู่ข้างหลังด้วยนะ
มีแบบ
ใบตรงใบ
ตรงไหนตรงไหน
แบบว่า
นั่นไงใครเป็นคนปลูกให้
ก็ผมกับพ่อปลูกกันแล้วก็
เราเคยได้กิน
คือมันกินแล้วกินหลายหลายล็อตแล้วมันจะค่อยๆหมดไปบางทีเหลือก็ไปฝากพี่ๆที่คลื่นวิทยุอะไร
คุณพ่อทำอาชีพอะไร
เป็นเป็นครูทั้งสองคนเลยครับ
พ่อแม่
พ่อเป็นผอแม่เป็นครูมีลูกสามคนผู้ชายหมดเลย
ผู้ชายหมดเลยเธอขอเข้าไปดูในบ้าน
ได้เลยครับผมเชิญเลย
พ่อแม่อยู่ใช่ไหมคะ
อยู่ข้างในเลย
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
พ่อตาพ่อตา
พ่อตาโอ้ยพ่อตาเลยหน้าตาแบบ
โลกที่ทำไม่ได้
ช่วงนี้แบบเอาใจมดดำมากเลยอ่ะ
นี่ครับอยู่นี่
สวัสดีครับพ่อครับแม่ครับ
แล้วพูดแหม
พ่อแม่รออยู่คุณคุยอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ
สวัสดีน้อง
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่พ่อแม่ก็รออยู่ก็ไม่คุยแต่อะไรก็ไม่รู้ให้มาคุยตรงนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องชายอายุเท่าไหร่ฮะ
สิบอ่ายี่สิบครับผม
ยี่สิบ
กำลัง
ชื่ออะไร
ครับผม
ชื่ออะไรน้องชายชื่ออะไร
ชื่อป่านครับ
ชื่อป่าน
ปอกับป่านครับอีกคนหนึ่งนะฮะ
อีกคนอยู่โคราชค่ะ
ชื่อปาล์มอยู่โคราชเรียนโรงเรียนประจำ
คนนี้ผู้ชายเหมือนกัน
ผู้ชาย
เหรอคะพ่อ
ผู้ชาย
อ๋อคุณแม่เก่งอ่ะมีผู้ชายสามเหรอ
จริงๆแล้วปอเป็นคนแรกที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพเลยในครอบครัวนี้
ใช่ครับผมก็มาตอนตอนประกวด เอ เอฟ เจ็ด เสร็จเสร็จ
ตอนอายุ
ตอนอายุสิบหก
สิบหกนี่มาประกวด เอ เอฟ แล้ว
ใช่ครับผม
ตอนนั้นเรียนอยู่ที่จังหวัดเลยเนาะ
ตอนนั้นอยู่โคราชครับเรียนโคราชเป็นโรงเรียนประจำก็โรงเรียนที่น้องชายคนเล็กเรียน
สิบหกนี่มต้นนะ
สิบหกมปลายแล้วครับ
มปลายแล้ว
ผมเรียนเร็วผมเรียนเร็วปีหนึ่ง
เขาไปสมัคร เอ เอฟ ตอนม ห้า
แล้วทำไมตอนนี้คุณพ่อกับคุณแม่อยู่ชัยภูมิ
ใช่ครับคือปกติบ้านตอนแรกเนี่ยอยู่ชัยภูมิพ่อแม่เป็นครูที่ชัยภูมิแต่ว่าเหมือนส่งมาเรียนที่
โคราชเป็นเมืองใหญ่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาบอกเป็น เอ เอฟ ที่ได้ตำแหน่งมาที่ไม่หล่อที่สุด
ก็ดูนี่มีรูปมีรูป
จริงๆ
เย็นมาก
ไหนดูหน่อย
ทำไมทำไม
คุณเป็นคุณ เอ เอฟ เท่าไหร่นะ
เอฟ เจ็ด ครับคือรุ่นผมเนี่ยมันเริ่มสมัครตั้งแต่สิบห้าเพราะปกติเนี่ยเขาจะเอาเด็กโตหน่อยก็คือสิบแปดก็คือทุกก็จะดูดีหน่อยแล้วแล้วรุ่นผมก็มีแต่เย็นๆ
สิบห้า สิบหกมันก็ยังไม่เข้าที่นะ
เอามันก็ยังแบบว่า
ย้อนไปดูภาพโอตอนสิบห้า สิบหกนี่โอ้โห
รำคาญพวกเนี้ย
เนี่ยตอนนั้นแบบยังเอาจริงเด็กสิบหกยังงงแงงงงแงงงงแงงอย่างนี้เลย
ไม่เต็มที่
คุณพ่อคุณแม่เป็นคุณครูได้สอนเต้นท่าพลิ้วไหวพลิ้วระเบิดเงินล้านเมื่อกี้
เอาเป็นสายเต้นนี่
ไม่ใช่เลยไม่ใช่
ไม่มี
หรอครั้งแรกคุณพ่อรู้สึกยังไงคะเออตกใจไหม
ก็ไม่นะเขามีมีอะไรอยู่ตอนเด็กๆเราแอบเห็นตอนเขาเวลาเขาเขาขึ้นเวทีตามโรงเรียนอ่ะการกิจกรรมการแสดง
ก็ได้อยู่
กับเพื่อนกับเพื่อน
เวลาเห็นเห็นเวลาเขาขึ้นเวทีการแสดงของโรงเรียนของเขา
พ่อชอบแอบดูเวลาโชว์เวลาเล่นกับวงเพื่อนที่โรงเรียนมันจะมี
เขาชอบตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ
เอวพลิ้วมาแต่เด็กเลย
ใช่แต่น้องก็ดูมีความคมเข้มมากกว่านะ
เออ
ดูก็ไม่รู้
เขาเป็นคนอ่าเข้มเข้ม
เขินเขิน
เขินเขิน
เขิน
คือผสม
ผมจะชอบแซวเขาว่า
จับจับขาบอกเฮ้ยรู้ไหมนะเว้ย
ผมจะชอบแซวเขาว่าแบบชอบแบบมีฟอร์มอะไรเงี้ยมีมาดเขาจะแบบไม่แสดงอารมณ์เยอะอะไรเงี้ย
เชื่อไหม
เสียลูก
เด็กคนนี้อายุปีนี้เท่าไหร่แล้วปอ
ผมยี่สิบสาม
ยี่สิบสามยี่สิบสามเนี่ยส่งน้องเรียนหนังสือได้ซื้อบ้านหลังที่
สอง
คอนโดได้ฟรีหนึ่งหลังเป็นสามหลังแล้ว
ครับ
แล้วก็ส่งพ่อเรียนปริญญาเอกเธอ
จริงเหรอ
ไม่ไม่เชิงหรอกพ่อเขาเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ตอน
ก็
ตอนเราเรียนมัธยมใช่ไหม
ไม่ใช่ตอนตอนพ่อสมัครเรียนปริญญาเอกตอนปอเข้าจุฬาปีนั้นที่ที่แอดแอดเข้าจุฬาติดนะก็เลยเรียนพร้อมกันก็เลยมาตั้งว่าเอ๊ะแข่งกันไหม
แข่ง
แข่งกันใครจะจบก่อน
แต่นี้จะจบแล้วเนี่ย
บ้านนี้ก็เป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยนะเราก็เลยแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลย
แต่ลูกนี่ไม่ได้
ไอ้พอเราจะแบบเออแบบอะไรที่มันมากมายก็เขาจะงงว่าอะไร
เก่งใจต้องพูดเลย
ได้เลยเต็มที่เต็มที่
ใช่แม่หนูขอลูกชายแม่คนนี้ได้ไหม
ขอไปทำอะไร
ไปเบ้าไปเบ้าไปไปไหนครับ
ไปไหน
สอนเอง
ไม่
ใสใส
ไปเข้าสู่วงการอันนี้
เข้าวงการฝากฝากด้วย
อืมพ่อพ่อหนูไม่รู้จะถามอะไรแล้วพ่ออยากจะพูดอะไรดีกว่า
ครับผม
ก็เอาที่ถามเอาที่ถามแล้วกัน
เอาที่ถามฉันชอบมากเลย
ถ้าสมมติหนูจะถามพ่อภูมิใจในตัวลูกไหมพ่อจะตอบหนูว่ายังไง
ก็เป็นบางเรื่อง
ไม่
มันต้องอย่างนี้
ห่วงดีกว่า
เรื่องอะไรแม่
ห่วงห่วงตอนนี้บอกว่าความภูมิใจมันภูมิใจสุดแล้วพ่อห่วงอะไรลูกไหมคะ
สุขภาพครับเพราะไม่อยากไม่อยากให้คือยังหนุ่มอยู่ไงไม่อยากให้กินนอนไม่เป็นเวลาไงเพราะแต่ว่าธรรมดาในวงการเป็นอย่างนี้แต่ทีนี้พออายุมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวมันจะสุขภาพแย่เหมือนเรา
ใช่
เรื่องของเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องที่สอง
พ่อรู้จักเพลงของน้องใช่ไหม
รู้จักแต่ร้องไม่เป็น
เต้นได้ไหมเต้นได้
ไม่ได้ครับไม่ใช่เดี๋ยวผมเต้นเสร็จแล้ว
ในฐานะที่เป็นผอ
มันมันไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมกลับโรงเรียนแล้วน้องไม่เข้าโรงเรียน
พ่อเขาเป็นเพื่อนเล่นด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวครู
การใช้
เดี๋ยวครูไม่ให้เข้าโรงเรียน
ฉันถามพ่อยังไม่จบเลยพ่อตอบเลยค่ะ
เรื่องที่สองเรื่องที่สองที่ห่วง
เรื่องเรียนครับเรื่องเรียนหนังสือเพราะ
ตอนนี้พ่อใกล้จบยังคะ
อีกสามเดือนก็จะขึ้นสอบแล้วสอบห้าบทสอบจบสอบจบ
แม่ฮะเพื่อนเพื่อนที่เป็นครูอยู่ที่ที่ชัยภูมิเขาว่าไงบ้างเรามีลูกเป็นแบบโอ้โหเพลงโด่งดัง
เขาก็ชื่นชมอะค่ะ
จบจบเท่านี้เลย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเขาว่าไงบ้างเขาว่าไงบ้าง
ก็ชื่นชมมีลูกชายหล่อแล้วก็รับผิดชอบ
แล้วก็ทำหน้าที่การงานดี
เป็นลูกดีกตัญญูอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นเด็กยังไงบ้างอ่ะไหนแม่ลองเล่าสิเขาเป็นเด็กยังไง
เป็นเด็กที่เรียบร้อยค่ะ
จบ
ต่อหน้าต่อหน้า
เรียบร้อยต่อหน้าแต่ลับหลังไม่รู้ค่ะเป็นเด็กที่เงียบเงียบ
มีวีรกรรมอะไรของเขาบ้าง
วีรกรรม
มีไหมฮะ
ขี้งอนอยู่
ขี้งอนคือ
ตอนเด็กๆ
กับแม่เขา
แม่แม่เขามีแฟนแล้วแม่แม่ happy กับแฟนเนาะ
ก็ปอจะรักใครก็ได้
นี่ไง
แม่รักด้วย
ขอรักแม่ก่อนไหม
แต่มดดำ
แต่ขอให้เขารักลูกแม่ด้วยนะ
ขอบคุณพ่อกับแม่ก่อนดีกว่า
คุณพ่อน้องด้วยไหม
เออน้องด้วยน้องด้วยน้องไม่ได้พูดเลย
วันนี้
พูดหน่อยไหม
พูดพูดพูด
ไม่ไม่นะครับ
โอเค
สายหล่อสายหล่อ
วันนี้ในฐานะที่ครอบครัวคุณเป็นคนดี
ครับผม
เรามีเดนทิสเต้ มามอบให้เพื่อที่ครอบครัวจะได้ใช้กัน นะฮะหอม
ครับ
สะอาด
ก็ขออนุญาตมอบเลยนะครับเป็น gift set พรีเมียมจากยาสีฟันเดนทิสเต้ให้คุณพ่อ
ให้คุณพ่อค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
ไม่ใช้
เอาละ
เดี๋ยวช่วงหน้า
ฉันรอฉันรอ
ช่วงหน้าคุยกลับมาคุยเรื่องละครเขาด้วย
ไปดูไปดูสากเขาขนาดไหนสากสากที่ตำน้ำพริก
แหม อยากได้แบบนี้
เดี๋ยวก่อนพ่อจะปิดเบรกปุ๊บพ่อพูดเก่งขึ้นมาเลยนะอะไร
เอาใหม่มั้ยเปลี่ยนเมื่อกี้
อยากได้แบบนี้
เอาใหม่มั้ย
แหมเดี๋ยวพ่อ มดดำพ่อชวนไปดูสากแล้ว
รัวขนาดไหน
ออกไป บอกให้ออกไปไง
ถ้าโกหกขอให้ตายยังทรมานสวัสดีวันพุธใครเป็นต้นขอให้โดน
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอนกดไลค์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 